สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับรีวิวสามสองนะครับการขับดีหรือเปล่าเลี้ยวดีไหม แล้วก็จะมีเปรียบเทียบกับคันอื่นนะครับมันมี ผมทำไปหลายคลิปแล้วแหละที่วิ่งทางตรง อ่ะยังไงผมฝากติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับผมทำคลิปรถวิ่งทางตรงใน เส้นทางใหม่อัปเดต หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ ไปหลายคันแล้วแหละ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะว่าคุณผู้ชมจะซื้อรถคันนี้หรือเปล่า หรือว่าตัดสินใจซื้อคันไหนไหม ติดตามกันครับ สำหรับการ test รถผมจะมา test ที่ อย่างอะไรดี อย่างสปอร์ตแล้ว จะได้ drift ดีด้วยขับดีด้วย อย่าง racing ก็ได้ ไม่รู้อ่ะน่าสปอร์ตน่าจะดีสุด สำหรับเส้นทางการ test นะผมจะ test จากปั๊มน้ำมันตรงนี้ มาถึง ถึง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 บ้านหลังนี้นะครับ ออกตัวก็เร็วอยู่นะครับเร็วในระดับหนึ่งแหละมาดูเบรกกันเบรกไปโค้งนี้ เกือบเบรกไม่อยู่ drift ออก เบรกไปตรงนี้ แล้วก็เหยียบคันเร่งเต็ม drift เข้า ได้อยู่ เหิน มาดูอัตราเร่ง สองร้อยหกสิบ เบรกทันปะเนี่ย ทันอยู่ ใส่ท่อปะเนี่ย เบรกข้างหน้านี้ ได้อยู่ โค้งข้างหน้าครับ เบรกไป ดิฟออก ดิฟเข้าโค้งนี้ ดิฟเข้า โอ้ยไม่ได้อะ รถมันเลี้ยวไม่ค่อยดีนะ ทำไมรถคันนี้มัน handling ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาดูเบรกข้างหน้าครับ นี่โค้งวัดใจ ตัดสินเลยครับโค้งนี้แบบ ถ้าเลี้ยวดีไม่ดีตัดสินโค้งนี้เลยโค้งเมื่อกี้เลย น่าจะเลยว่ะโค้งนี้ ได้อยู่ ทางตรงไป สุดคันเร่ง สองร้อยหกสิบสี่ครับ คันนี้มันจะออกเด่นไปทางดิฟนะ เดี๋ยวผมจะลองทำคลิปดิฟให้ดูกัน ดิฟดีมากเลยอะ ขนาดเป็นรถขับสี่นะเนี่ย หรือว่าธรรมชาติ สามสอง มันเป็นขับสี่ที่ไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองเขานะครับ ตลอดการ ใช้ชีวิตของ สามสอง มันแทบจะเป็นรถขับสองนะครับ ไม่เหมือนรถขับสี่ทั่วไปนะ ชนไปโค้งนี้ เบรกมันไม่ดีอ่ะ น่าจะเป็นที่คนขับนะครับ เนี่ยดิฟดีมากเลย เป็นรถที่ดิฟดีมากๆ แต่ว่าดิฟกว้างนิดนึง มันไม่ได้ดิฟแคบแบบ <laughs> ขับสี่ทั่วไปอะ อืม เกือบไม่อยู่แล้ว ทาง หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ นี่แบบขับยากมากเลยอะ ต้องไปลองขับดูนะทุกคน อืม ออกมาจากโค้งนี้ ดิฟเข้า โค้งวัดใจครับ หลุด ไม่หลุด หลุด แต่ก็หลุดแหละ เบรกทันปะเนี่ย เบรกเร็ว ผมกะเบรกมันไม่ถูกอะ สามสองอะ มันจะเบรกอยู่มันก็อยู่เลยนะ แต่ถ้าจะเบรกไม่อยู่ก็คือหลุดไปเลยอะ มันทำเวลาช้า ข้างหน้านี้ โค้งนี้ยาก เบรกชิด ดิฟออก ชน อันนี้คือช่วงล่างเดิมๆนะครับ เพียงแค่ใส่อัปเกรดเฉยๆนะ ไม่ได้แบบจูนแบบ หลุด โอ้ ขับยากทุกคน สามสองขับยากมาก เนี่ยโค้งนี้ชอบหลุด โอเค ได้อยู่ ชน เบรกไหม มันกลางคืนนั่นแหละ มันมองทางไม่เห็นนะครับ ข้างหน้า เบรกไหม ข้างหน้านี้ เลี้ยวหนัก โอเค อืม เป็นรถขับสี่ที่ดิฟดีมากเลยอะ <laughs> ผมก็จะชมไม่ขาดปากนะครับ ว่าคันนี้ดิฟดี มันดิฟดีจริงแหละ ไม่ขี้โม้เลย ดูดิ โค้งนี้ผมเข้าพลาดแฮะ มันต้องมาเร็วกว่านี้ อุ้ยหลุดไปเนี่ย ลัดไป มันเลี้ยวไม่ค่อยดีนะ ถ้าสำหรับคลิปรถที่วิ่งทางเส้นทางนี้คือผมทำไว้หลายคันมากแล้วนะ มันจะมีคันที่แบบดีกว่านี้มากอะทำเวลาได้ดีกว่านี้มาก อ่ะยังไงผมรบกวนคุณผู้ชมเข้าไปดูก็ได้นะครับผมทำไว้ในช่องค่อนข้างเยอะแล้วนะ ประกอบการตัดสินใจนะครับ เนี่ย เป็นรถที่แบบดิฟดีมากๆ สำหรับการเลี้ยวผมว่า ให้ อ่ะหนึ่งเต็มสิบนะผมให้ห้าแล้วกันคันเนี้ย ดิฟแย่เอ้ยขับแย่ อันนี้พูดถึงในเรื่องช่วงล่างเดิมๆนะครับไม่ได้ปรับจูนใส่แค่อัปเกรดมา สำหรับคนที่จูนรถไม่เป็นแบบผมนะครับ ไม่ได้ปรับจูนอะไรเยอะแยะแค่ใส่อัปเกรดมาก็มาวิ่งเลย ดิฟดีมากครับคันเนี้ย เสียดายเลี้ยวไม่ดี พวงมาลัยไม่คม แล้วก็หลุดโค้งบ่อย อันนี้น่าจะหลุดไป สามสี่ ครั้งได้แล้วมั้งเนี่ย เบรกไปข้างหน้า ตัวเบรกก็ค่อนข้างแย่เลยนะคือแบบเบรกแย่มากๆเบรกไม่ค่อยอยู่อะเอารถไม่อยู่ อืมหลุด ชนข้างทางไปทีนึง อืมโค้งนี้ นะครับเส้นชัยข้างหน้า เห็นลำไรลำไรแล้ว เบรกหนักไป อืมมาถึงเส้นชัยโดยสวัสดิภาพ สวัสดิภาพตรงไหนเนี่ยชนยับเยินเลย อ่าไปชมสรุปท้ายคลิปกันนะครับสำหรับการ อัตราเร่งต่างๆนานานะครับ ผมจะให้คะแนนตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนะครับหนึ่งเต็มสิบ อัตราเร่งเป็นยังไงสำหรับตัวผมให้แค่ แปดแล้วกันพูดถึงเรื่องเดิมๆนะไม่จูนไม่อะไร ใส่กล่อง อี ซี ยู แต่งนะครับแล้วก็เลื่อนทุกอย่างไปขวาสุดนะ แล้วก็เกียร์หก speed ผมจะรีวิวอย่างนี้ทุกคันนะครับเกียร์หก speed อันสุดท้าย อัปเกรดสูงสุดเหมือนกันหมดนะครับ การขับขี่ผมให้ไว้ที่แปดแล้วก็การเลี้ยวนะครับเต็มสิบผมให้แค่หกนะ เลี้ยวแย่มากคันนี้ สำหรับคะแนนในการ drift นะครับผมให้แปดนะครับ drift ดีมากๆเป็นรถที่ drift ดีมากๆคันนี้ ส่วนเรื่องเบรก ผมให้แค่หก ไม่ให้หกเลยให้เจ็ด เบรกไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่ครับแต่มันจะกะยากนิดนึง เป็นรถที่เบรกยากมากเลย อ่ะยังไงถ้าชอบผมรบกวนกดไลค์กดซับให้หน่อยนะครับแล้วก็แต่ใจให้ดีกดแชร์ให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจกันครับค่อยๆเติบโตไปพร้อมกันสำหรับวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ